นะครับภารกิจกู้รถ หล่นข้างทางครับ
เราหัวแย่ตรงเราเลย
ไม่แล้วมีคนอยู่ไงบ้าง
มันยังยัง
ต้นลงมาดิ
เดี๋ยวลองลองเอาบนไม่เป็นไรเราไม่ปั๊ม
ก็ไม่ได้หรอกครับ
มันแค่ของแค่
เอาถอยถอยค่อยๆ
เอาไงถอยก็นะ
เดี๋ยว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 เอาพ้นถอย เปิดกระจกไว้นะ
เอาพ้นเบียดเบียดตองเลยนะเพราะว่ามันจะไม่ไม่ดึงแยกกัน
เบียดไม่ได้เดี๋ยวถ้าลากชนกัน
ไม่ได้เพื่อนเพื่อนกูขายของอยู่ เพื่อนเพื่อนกูกำลังลงคลิปอยู่ เอา เห็นน้องพลลงคลิปป่ะ
นะครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
หลบมานิดหน่อย ไอ้ต้อยมึงขึ้นคันนู้นไป
ตัวใหญ่ ขึ้นทีละนิดมันค่อยๆเยอะหน่อย
แล้วก็คันขึ้นเขาไม่กระทั่งทำมัน
ให้ออกมาห่างหน่อยยังไงมันดึงไปตกกันอยู่แล้ว
เอาดูถอยหลัง
ก่อนนะพี่วิ่ง
เอาเอาพลหักล้อไอ้นี่คือร้อยตรงเลย
เดี๋ยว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 ดูเกียร์ถอยหลังด้วยแล้วก็ดึงท้อง
ไปจังหวะคนเดียว ไม่ต้องใส่เกียร์ว่างให้นี่มาเลย
เอาพปลหมู่สิบสามนะครับ เต็มที่เต็มที่
ใครขับใครขับคันนู้น
ใครผู้ชิงคันนู้นไป
อ่า
ตองไปตองไป ตองตองถอยตองถอยเอาผมดึงแล้วตองไปตอง ตองเถอะตองถอย
ระวังเชือกระวังเชือกเอาซะเอาซะเอาซะระวังเชือกนะ มันมีสเกลอยู่
มาเอารถหลานขึ้นตกห้อง
ไปดึงไปดึงไป เออ สวยเลยอย่างนี้แหละ
นี่แหละ
หลังได้ไหมหลังได้ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังอันนี้อยู่
ให้พ้นหักเลยให้พ้นหักเลย
เอาตองดึงเลย สวยมาก
ตรงไว้เลย
ถ่ายเหตุการณ์ให้คนของพ้น
ระยะระยะระยะ
เอาเอาเหลือเส้นเดียวพอแล้วก็เหลือเหลือเป็นครบสั้นนะ เอาเอาเอาเหลือเส้นเดียวพอแล้วก็ทำเป็นครบเดียว เออเส้นเดียวนี่เลย
พี่โต
อันนี้ก็เอาไว้ดึงรถรถบ่อพี่หน่วยดึงตลอด
พี่โตลูก
เขารถ
เอาไว้ยกไปโค รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกัน
ลงไปเยอะไหม ก็สุดนุ่น
แบบปลาได้เยอะ
ปื้มหลบ ปื้ม
คันคันนี้ ต้องเร่งมากนะ ไปหมด ต้องเร่งเลยนะปล่อยฟรีไปละ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะพี่รัฐมา เอาเดินไป ไปไปเอาสวยพี่รัฐอยู่เฉยดึงพวงมาลัยมาสวยนานแหละ ได้ได้ได้ ดึงหน่อยได้ป่ะ ได้ป่ะ
ไม่เป็นไรเลย
พี่รัฐพี่รัฐถอยมาพี่รัฐถอยมา ถอยมาพี่รัฐถอยมาถอยมาถอยถอยถอย
ไม่เป็นไรเลย
พอครับพอพอพอ
แล้วตอนอยู่เนี่ยไม่เปิ้ล